คำพูดต้องห้ามในสนามบินห้ามพูดเด็ดขาด ถ้าเผลอพูดออกไป อาจจะได้รับโทษจำคุกสูงสุดถึง 15 ปี มีคำอะไรบ้าง ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับผมเขาได้มาเผยแพร่ข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์นะครับผมให้กับผู้ที่ใช้บริการในสนามบินแล้วก็บนเครื่องบินนะครับผม เผยแพร่ข้อมูลคำพูดต้องห้ามนะผม เพราะว่าความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญนะผมในการใช้บริการที่สนามบินแล้วก็บนเครื่องบินนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้ผู้โดยสารนะผมได้รับโทษนะโดยไม่รู้ตัวนะครับผม เพราะว่าคำพูดหรือการกระทำบางอย่างนะครับผมถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยนะผมไม่ว่าจะเป็นต่อเจ้าหน้าที่นะฮะหรือว่าผู้โดยสารที่ใช้บริการนะฮะรวมถึงเป็นภัยคุกคามนะครับผมในการรักษาความปลอดภัยภายในสนามบินนะครับผม ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะผมมันอาจจะเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดบางประการการเดินอากาศพุทธศักราช 2558 และต่อไปจะเป็นคำพูดต้องห้ามนะผมห้ามพูดในสนามบินแล้วก็ห้ามพูดบนเครื่องบินเป็นเด็ดขาดนะผมคำแรกเลยระเบิดนะครับผมห้ามพูดเด็ดขาด 2. การก่อการร้ายมีการก่อการร้ายห้ามพูดเด็ดขาด 3. มีการจี้เครื่องบินหรือว่ามีการปล้นเครื่องบินห้ามพูดเด็ดขาด 4. การพูดหรือว่ามีการขู่คนอื่นว่ามีโรคร้ายแรง 5. การตั้งใจตะโกนให้คนอื่นได้ยินว่าเครื่องบินกำลังจะตก อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับผม แล้วก็การกระทำสุดท้ายนะผมนั่นก็คือการโยนกระเป๋าให้บุคคลอื่นโดยที่บุคคลอื่นไม่ทันรู้ตัวนะผมอาจจะทำให้เขาตกใจได้ อันนี้ก็มีความผิดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งคำพูดทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะผมถ้าเราไปพูดใส่ใครแล้วเขาเอาไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่นะผมและเจ้าหน้าที่เนี่ยพิสูจน์ว่าเป็นความจริง เราต้องมีโทษนะผมได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะผมหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ แต่ที่หนักกว่านั้นนะผมคือการนำคำพูดเหล่านี้ไปกระทำบนเครื่องบินนะครับผมไปพูดทำให้ผู้อื่นตกใจแล้วก็เกิดความโกลาหลนะครับจะได้รับโทษตั้งแต่จำคุกนะครับ 5 ปีถึง 15 ปี หรือว่าปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 600,000 บาทนะครับผมหรือทั้งจำทั้งปรับ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าการพูดเล่นที่เราไม่คิดจริงจังเนี่ยอาจจะกระทบต่อบุคคลอื่นนะครับผมแล้วก็ถือเป็นความผิดขั้นร้ายแรงนะครับผมเพราะว่าสนามบินเนี่ยเป็นสถานที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงนะครับผมเขาถือเป็นเขตที่ควบคุมไม่ให้เกิดความโกลาหลนะครับผมใครที่สร้างความแตกตื่นต่อบุคคลอื่นเนี่ยถือเป็นความผิดขั้นร้ายแรงนะครับผมยังไงครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ